สวัสดีครับผม เดี๋ยวก็เตรียม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เตรียมดินปลูกสลัดด้วยครับ สลัดก็เขาสิชอบอากาศแบบนี้แหละพี่น้อง อากาศหนาวๆเนาะ อากาศเย็นๆจักหน่อย ดินกับผสมพวกขี้งัวขี้ควายไว้แล้วเด้อครับนี่
สั่งสลัดมาค่ะพี่น้องสั่ง
เดี๋ยวก็ เตรียมดินแล้วก็สิเอาฟางมาคลุมครับ เนาะ
สั่งต้นสลัดเข้ามาค่ะ แต่ต้นสลัดบ่ทันมาดอกเตรียมดินถ่า
เตรียมดินถ่า
<laughs>
สั่งมาจากต้น
สี่ร้อยกว่าต้นค่ะพี่น้อง
สี่ร้อยกว่า
เขาส่งมาให้ทางเคอรี่ค่ะ สั่งทางเพจ
ต้นซ้ำใดน้อเห็นน้อต้นละบาทต้นซ้ำต้นไม่ขีด
ต้นละบาทพี่น้อง
ซ้ำไม่ขีดไฟบ่ต้นหนึ่ง
ใหญ่กว่าอยู่ เพิ่นว่าใหญ่แล้วใดเพิ่นว่าเออต้นงามใหญ่แล้วถ้าเบิ่งสิงามบ่พี่น้องบ่ทันมาฮอดดอกค่ะ
ส่งมาจากจังหวัดใด
เชียงราย
จากเชียงรายเลยนะ นี่ก็โทรมามื้อนี้นะ
แม่นเขาโทรมาถามว่าของถึงยังเขาว่าจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นก็โทรมา
บ่บอกเขาว่าถึงแล้ว
ติดตามดีอยู่เนาะ
บ่บอกเขาว่าถึงแล้วตายเบิดว่าซั่น
<laughs> บ่ทันถึง
สั่งมาจากเชียงรายเลยครับปลูก
เดี๋ยวถ้าของถึงคันเบี้ยสลัดถึงก็สิเปิดให้พี่น้องเบิ่งล่ะค่ะ ว่าสิมาแบบเป็นจั่งใดสภาพใด <laughs> มาส่งแต่หว่างวันที่ยี่สิบแปด หว่างมื้อก่อนนี่แหละค่ะพี่น้อง เขาว่าอีกสองมื้อก็ของสิมาฮอดค่ะ
ร้อยต้นมันสิปลูกได้หลายปานใด
ก็มื้อนี้แหละค่ะ มื้อที่สองนี่แหละเขาว่า
ร้อยต้นสิปลูกได้หลายปานใด
อ่า
พื้นที่
ปลูกห่างห่างเราบ่ต้องปลูกถี่ดอกสลัด เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง รอแต่เคอรี่โทรมาแค่นั้นแหละค่ะ เตรียมดินท่าเลยค่ะ เพิ่นว่าให้ปลูกยามมื้อแลงค่ะ เพิ่นก็โทรมาติดตามดีอยู่ค่ะ เจ้าของ อั่น ผักค่ะ เจ้าของเบี้ยผักโทรมาถาม
ที่เขาทักไลน์มานะ
นั่นแหละ เพิ่นก็โทรมานำ สายพันธุ์สลัดพี่น้องจำบ่ได้ อิหยัง Red Oak อิหยังเขานั่นแหละ Green Cos อิหยังเขานั่นแหละพี่น้อง
เนี่ยเม็ดซื้อมาคือบ่เฮ็ดเนาะ
หลายอย่างหลายแนวโพด
ฮะเม็ดซื้อมาบ่พอนะ
เพาะละเด้
มีฮอดพอ
เม็ดก็เพาะพี่น้องซื้อมาก็ลองเพาะเบิ่งค่ะ เฮ็ดหาเบิ่ง แต่ก็เพาะก็กำลังเกิดอยู่พี่น้อง แต่ก็เกิดอยู่ กำลังขึ้นค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
เขาห่มจักหน่อยก่อนย้านหน้าดำ
ย้านอยู่บ่
ย้านล่ะเนาะ
ดำแล้ว <laughs>
ใส่ปุ๋ยคอกด้วยครับ นี่เป็นผักชีลาวพี่น้อง
กำลังเกิด มีพอห้วยหนาก่อนจักหน่อยน้อง รดน้ำไปเขาสิได้ มีความชุ่มชื้น มีความชื้นตลอด พี่น้องแนมเห็นนอนระเบียน้อยๆกำลังเกิดเด้อพี่น้อง
เห็นอยู่นี่ดีนี่ หน่อยแห้ง
ผักชีลาวเด้อพี่น้อง
ผักชีลาว ผักชีลาวนี่เขาว่าปลูกยากลางเทื่อก็ปลูกยากเนาะ
เป็นน้ำเม็ด
เทื่อก็ปลูกง่าย
เม็ดเก่าเม็ดใหม่ ถือเม็ดเก่ากับปูบ่เกิด แต่นี่เกิดดีอยู่เนาะ ดินแห้งแห้ง
แห้งเนาะ ทำเป็นผักเป็นผักเป็นผักดินมัน อมน้ำ เตรียมแปลงได้ครึ่งนึงแล้วครับ ขี้งัวขี้ควายก็บ่เป็นผงปานใดดอกพี่น้องสิเป็นก้อนๆอยู่ ถ้าแห้งแล้วแหละ
ถือน้ำไปมันก็แตก
อืมเดี๋ยวถึงน้ำเดี๋ยวเขาก็เปื่อย เอาฟาง ปกหน้าด้วยครับ ป้องกันได้หลายอย่างเลยเนาะ
ป้องกันหยังดอกพี่น้องป้องกันวัชพืช
ป้องกันวัชพืชก็ได้แน่อยู่เดะให้ดินมันมีความชื้นความชุ่มเนาะ
ดินมีความชื้น
แต่ว่าระวังอย่างหนึ่งเด้อครับอย่าให้ไก่เข้ามาได้เด้อครับนี่
ไก่เข้ามานี่มุนปั๊บ
ไก่เข้ามาได้ในแผ่นดินเพิงเลยครับ <laughs>
มุนไปคุยได้เลยพี่น้อง
ฟางครับบ่ได้ซื้อครับช่วงนี้ ไปหาขอเขา
เกี่ยวเขาเลย
เขาเกี่ยวข้าวแล้วหลายโพดครับนำทุ่งนา ไปหาหอบเอาโลด เขาบ่หวงดอกครับบ้านนอก ขอกันได้ครับ มักไปมากๆก็เป็นปุ๋ยเลยเนาะฟางเนาะ
ปุ๋ยเปื่อย
เปื่อยเป็นปุ๋ยเลย
ไปเลย
เขาสิได้มาส่งบ่คือคำเหรอ ฮะ โอ้ควายควายควาย <laughs> เนี่ย เว้ยใส่เฉพาะใส่เสือแล้วไหมเนาะ ใส่ใส่เสือไปส่งแปลกๆไอ้คนเลี้ยงควาย
ครับเออนี่ครับผมเลี้ยงควายนะครับเด้อ เออ
<laughs> นั่น ทางว่าตัวใส่เสือแล้วแปลกเลยถ้าบ่ใส่เสือนี่ธรรมดาอยู่
ถือมาแต่สาย
<laughs> เนี่ยควายออกลูกตะหึงกัน
ครับออกลูกว่าหันนี่เนี่ย
ฮะ
ใส่ร่องมันใส่น่องมัน
ท่านออกอยู่นี่
จองเด้อ
ตัวผู้ตัวแม่ โอ้ย
ควายออกลูกดีเบิ่งนึกออกเลยเนาะเบิ่งได้ไดนี่
อันนึงออกตัวตัวแม่ มันนี่ได้ตัวผู้
เดี๋ยวกวางตุงมาแปะไว้เด้อพี่น้อง สงสัยสิบ่ได้ปลูกครับถ้าบ่ได้ปลูกมื้อนี้ก็มื้ออื่นพุ่นเด้อ เพราะว่ารอคนส่งเขามาส่งต้นกล้าให้อยู่
ว่าหอดมื้อนี้เองพี่น้อง
บ่เห็นเขาโทรมา
มันสิเป็นต้นกล้าให้บ่ละสามมื้อละ
อืม เป็นสี่โมงแล้วแม่นี่
สองมื้อ มันก็จะมาค่ำๆ
มาค่ำๆบ่แต่เป็นแฟตนี่สิมาค่ำเด้ แฟตทุ่มหนึ่งก็มาได้แฟต
เพิ่นว่าคือหลี
โอ้เคอรี่นะแต่
คือหลีน่าสิเร็วเนาะ
เคอรี่ต้องเร็วนะ มื้อนี้สงสัย ต้นกล้าสิบ่มาเด้อพี่น้อง แค่สงสัยครับตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วเนาะ ถ้าบ่มาก็ต้องปลูกมื้ออื่นพุ่นล่ะครับ
สามมื้อบ่มาก็
ถ้ามื้อบ่มาสงสัยสิเป็นส้มผักว่ะ <laughs>
เบิ่งมื้อแลงพี่น้อง สิมาบ่
มามื้อแลงเราต้องมาปลูกยามคืนติครับ
คัน
ฮะ
คันมามื้ออื่นก็
เปิดไฟปลูกเลยเนาะเรา
มื้ออื่น ก็พู้นแหละค่ะ พ้อกัน มื้ออื่นยามมื้อแลงพู้นล่ะปลูกอีก
เดี๋ยวรดน้ำไปพลางๆก่อน เดี๋ยวก็สิรดผักไปเรื่อยๆเด้อครับเดี๋ยวก็ ถ้า ต้นกล้ามาก็สิมาปลูกให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนปลูกเด้อครับ ของมาถึงแล้วพี่น้องเกือบเกือบหนึ่งทุ่มครับ <laughs>
เตรียมแป้งไว้บ่ได้
เตรียมเปลียงเลยเปิดไฟด้วย เดี๋ยวเปิดไฟ เปิดไฟหลายๆหลอนเกลี้ยงกัน มันสิปลูกยามแลงเองพี่น้อง เป็นไดเนาะ
เดี๋ยวโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอไว้ฮะเสียหาย
นี่ครับมาจากเชียงรายพี่น้อง
โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนพี่น้อง
อำเภอเมืองเชียงราย
กด อันนั้น
โทรศัพท์ถ่ายไปพร้อม
ส่งไปให้เขาเบิ่งนำ
เดี๋ยวส่งให้เจ้าของเขาเบิ่งค่ามันเสียหายเนาะ
น่าเสียหาย
อืม โอ้ยบ่เสียดอกห้วะ
อุ ยมันมันมุนปุ๋ย
จักแล้ว มันก็ธรรมดาแหล้วถ้าเบิ่ง
กองเป้เด็ดเตียบมาปั่น
อืม เขาก็ติดระวังแตกอยู่เดะล่ะ
เออ
เป็นจั่งใด
เออพี่น้อง
ฮะ สภาพดีหวะเพียงแต่กล่องเป้ซื่อ <laughs> มันก็บ่ได้เป็นหยังนะแม่นบ่ บ่ได้เป็นหยัง เขาก็สิรู้วิธีของเขาอยู่ดอก
เป็นอยู
ที่เออก็ต้องมีอยู่นั่นแหละเนาะ บ่หาลังมาใส่ไว้
ไง
หลายๆชนิด
มันสิรอดบ่ล่ะ
มันก็ บ่เป็นหยังนะแนมเบิ่งแล้ว สภาพ มันก็ต้องออกบ่ต้องขจับหลายบ่ต้องจับหลายบางสิ่งเพราะว่ากระดาษหนังสือพิมพ์มันมีความชื้นอยู่
มันต้องเอาออกเลย
ต้นละหนึ่งบาทนะพี่น้องสั่งจากเชียงราย ลังตัวนี้แข็งดี
อืมรังแข็งมันเอาปีนี่รังมันอ่อน
อืมตัวนั้นลังปลากระป๋องมันอ่อน
รังแข็ง
ถ้าเป็นลังพวกลังแฟบเนาะ ลังแฟบลังสบู่นะแข็งดี มันก็สดดีอยู่เดะล่ะ
สดอยู่สูงอยู่
อืม
รังแข็งอ่ะอันนี้มันรังเขาทับมาถือมา
อืมมาลังอ่อน นั่นลังปลากระป๋อง อ่อน แต่ใส่ไหลมากสิเขาเนาะ ถ้าก็ใส่หลายก็บ่ได้ค่าส่งมันแพง เดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นเด้อพี่น้องได้สิปลูกครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนปลูกครับ เจอกันอีกมื้อเด้อพี่น้อง สวัสดียามเช้าๆครับผม เดี๋ยวก็เตรียมแปลง เรียบร้อยเด้อที่นี่ครับผักอะเมื่อวานมา ประมาณเกือบๆทุ่มนึง เคอรี่มาส่ง
ก็เลยบ่ได้ปลูก
ก็เลยบ่ได้ปลูกเมื่อวานครับยามแลงก็เลยสิมาปลูกยามเช้าแทนครับบัดนี้
ยามแลง
เขาบอกให้ปลูกยามแลงแต่สิมาปลูกยามเช้าครับเพราะว่าอากาศก็ ทรงสิบ่ร้อนดอกพี่น้องเบิ่ง เป็น เมฆบางๆอยู่ครับอากาศเย็นสบาย ต้องรดน้ำให้มันชุ่มกันเด้อครับค่อยปลูก
เจ้าของผักเพิ่นก็ว่าปลูกยามเช้าเลยเพิ่นว่าเพราะว่าของมันมาฮอดค่ำ
อืม อืม พอมันมาสองสามมื้อแล้วเนาะเขาก็ย้านของมันเสียครับเขาก็ โทรตามดีอยู่บอกให้ปลูก ยามเช้าเลย
ลองเบิ่งพี่น้องลองผิดลองถูก <laughs>
อืม ก็สิปลูก
แต่อากาศแบบนี้บ่เป็นหยังดอก
ปลูกฮอดพู้นล่ะครับพุ่นสุดแปลงพุ่นแหละแปลงก็ยาวเติบเด้อครับ ความยาวนี่หลายสิบเมตรอยู่
แปลงเดียว เป็นผักนั่น
อากาศหินบ่ มีหนอนลงบ่นี่มีแมงลงบ่ ปกติกวางตุ้งถ้าปลูก กวางตุ้งเด้อครับสิลงก่อนเขาเลย พวกหนอนพวกแมลงนี่ แต่สลัดนี่บ่ค่อยมีบ่มีหยังมากวนเลยสลัด
น้ำแมงบ่กวน
เท่าที่เคยปลูกมาบ่มีแมงมากวนเลยครับ
สลัดสีม่วง
ต้นละหนึ่งบาทเด้อพี่น้อง สั่งมาจากจังหวัดเชียงราย
เอาลงหลุมเลยค่ะแหวกแหวก เฟืองเอาลงหลุมเลย เพิ่นว่าสลัดเขาสิมักน้ำพี่น้อง ชุ่มๆ ปลูกแล้วง่ายบ่เฮาแดดก็ออกว่าแต่แดดสิบ่ออก <laughs> เริ่มแล้ว
ออกอยู่แล้ว บ่แล้วก็มื้อแลงพู้นแหล้ว
ปลูกยามแลงเนาะ
นี่สิปลูกฝั่งนั้น
ยามแลงก็ย้านมันอันนี้มัน ดินมันแห้ง ปลูกซอยกัน ต้นก็พอดีพองามเนาะ
อืม
บ่ใหญ่บ่น้อยพี่น้อง อ้าวคือไหล
เปิดน้ำใส่โอ่งไว้
หรือว่า
ตอนนี้ก็ปลูกเรียบร้อยเด้อครับ สลัดที่สั่งมาจากเชียงราย บ่เต็มแปลงพี่น้องเกือบเต็มครับ ที่เหลือก็เอาหยังมาปลูกดีเฮา
เบี้ยกวางตุ้ง
เดี๋ยวที่เหลือที่เอา กวางตุ้งมาปลูกครับพูด ปลูกให้เต็มแปลงไป
มีเบี้ยเขาอยู่
มีเบี้ยอยู่เดี๋ยวที่เหลือพวกนี้ก็จะปลูก หอมแบงเด้อครับกำลังสั่งพันธุ์มาอยู่ เดี๋ยวกับพี่น้องรอชมผลงานเลยครับสิเป็นหมูหรือสิเป็นจ่า <laughs> คนเฮามันก็เฮ็ดหยังก็ต้องมีการทดลองก่อนแหละครับว่ามันสิเป็นจั่งใดมันสิดีบ่ดี มันก็มีได้ก็มีเสียแหละก่อนสิประสบผลสำเร็จมันก็ต้อง
มีผิดพลาดเท่านั้น
มีผิดพลาดก่อนแหละพี่น้องบางคนก็สิบ่ผิดพลาดเลยก็มีเนาะปลูกอาจสิได้ผลเลยก็มีตอนนี้ก็สิได้ผลอยู่ครับแต่อาจสิบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดเราก็ต้อง
รอชมนะคะพี่น้อง
เออรอชมเบิ่งเราก็ต้องมีเราก็ต้องเบิ่งเขามาแหละว่าเขาเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเขาจั่งประสบผลสำเร็จเนาะเดี๋ยวเราก็เฮ็ดตามเขาไปเดี๋ยวเราก็มีประสบการณ์เราก็รู้เองแหล้วประสบการณ์มันสิสอนคนเราเองครับเดี๋ยวก็รอชมด้วยครับผลงานอีกจักมือบ่รู้มันใหญ่สลัดเต็มที่เดือนใดบ่
ประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวก็สิอัปเดตลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆครับเพราะว่าปลูกของหลายอย่างหลายแนวครับในสวนนี่บ่ได้ซื้อผู้ใดกินแล้วครับได้ซื้อแต่หมูแล้วบัดทีนี้ <laughs> ไก่ก็มีอยู่คอกพูนข้าวโพดก็กำลังสิใหญ่ครับบ่อึดเลยของกินกล้วยก็เต็มสวนอยู่พี่น้องเออ
ได้ซื้อแต่ผงชูรสมา
ได้ซื้อแต่ผงชูรสผงชูรสก็บ่ได้ซื้อนะ
รูดเอา
หลูดเอาบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องบอกไปแล้วก็ได้บ่ค่อยได้ซื้อซื้อแต่หมู
ผงชูรสก็รูดรูดเอาพี่น้อง
ซื้อแต่หมูกับปลาเออ ผงชูรสก็หลูดเอาของใส่ในเฮือนมีแต่ไปหลูดเอาก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผมเดี๋ยวก็สิอัปเดตลงเรื่อยๆแหละครับสวนของบ่าวเฉิดสาวกิมครัวอีสานบ้านทุ่งครับจะหน่อยก็สิได้ขุดมันขายขายข้าวโพดขายผักในสวนก็สิมีรายได้พอได้ซื้อกินซื้ออยากได้ครับ
ก็สิรดน้ำอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
เออ เดี๋ยวสิรดน้ำอีกรอบนึงเนาะ
เอาชุ่มๆแต่มื้อนี้ก็ดีแดดบ่ออกค่ะ
เออมื้อนี้บ่มีแดด
ไคแน่อยู่
เป็นคือจักบุญจังทานอยู่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับขอบคุณทุกการรับชมครับผม
นี่ล่ะเอาออกซิเจน
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มือดำ